สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พระเยซูตรัสกับท่านว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้น และมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้ว ก็ยังจะมีชีวิตอีก และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย ท่านเชื่ออย่างนี้ไหม พระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่ก่อนสร้างโลก คือต้องการให้มวลมนุษย์ได้รับการช่วยเหลือให้พ้นจากโทษของความตายฝ่ายวิญญาณ และได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นวิญญาณจิตใจและร่างกายใหม่ ที่เหมือนกับพระเจ้า พระบุตรคือพระเยซูคริสต์ โดยผ่านทางการไว้วางใจในพระบุตร คือพระเยซูคริสต์ ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับมวลมนุษย์ และพระเยซูคริสต์ได้กระทำการงานของพระองค์ คือตายบนไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ แล้วเป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม สำเร็จเรียบร้อยแล้ว มนุษย์ทุกคนสามารถเปิดใจรับสิทธิของตนที่พระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นตัวแทนมวลมนุษย์ได้กระทำให้เรียบร้อยแล้ว ได้เลยทันที ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากความถ่อมใจ เปิดใจยอมรับความจริงที่พระเยซูพูดไว้เท่านั้นเอง ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ได้บอกว่า เรารู้ด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ซึ่งห่วงใยเรามาก ทำทุกสิ่งให้กระทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลอันดีกับเราทั้งหลาย ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่พระองค์ได้ทรงเรียกแล้ว ตามแผนการตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงรู้จัก ได้รัก และได้เลือกสรรไว้ล่วงหน้าแล้วนั้น พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนสร้างโลกแล้วว่า เขาทั้งหลายจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ พระเยซู และเข้าส่วนร่วมในความบริสุทธิ์ ปราศจากบาปอย่างสมบูรณ์ที่สุดเหมือนพระองค์ เพื่อว่าพระเยซูจะได้เป็นบุตรหัวปี มนุษย์ผู้แรกที่ได้รับการบังเกิดใหม่เป็นขึ้นจากตาย ท่ามกลางพี่น้องมากมาย ท่ามกลางพี่น้องมากมาย คือมนุษย์ทั้งหลายที่ถ่อมใจเปิดรับสิทธิของตน คือคริสเตียนนั่นเอง พระเจ้าอวยพระพรครับ